สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้พบกันอีกแล้วเช่นเคยค่ะ ทำนายฝันวันนี้คือ ฝันว่าสวดมนต์ ฝันว่าได้ฟังพระสวดมนต์ ฝันว่าได้ยินเสียงสวดมนต์ ความเชื่อคตินิยมโบราณนั้นพยากรณ์ได้ว่าอย่างไร สำหรับใครที่รู้สึกว่าช่วงนี้ตัวเองมีเคราะห์ ก็จะหมดเคราะห์ได้พบเจอกับสิ่งดีๆ การสวดมนต์เป็นที่พึ่งทางใจของชาวพุทธ สวดมนต์ก่อนนอนเป็นกิจวัตรประจำวันที่หลายคนพึงปฏิบัติ และบางวันก็ตั้งจิตอธิษฐานขอพรให้ผ่านเรื่องร้ายๆไปด้วยความสงบ ดังนั้นเมื่อมีเหตุที่ไม่สบายใจ จึงอาจนึกถึงการสวดมนต์ขอพรจนเก็บไปฝันว่าสวดมนต์ขอพึ่งพาพระรัตนตรัย ฝันว่าสวดมนต์กับพระ อาจเป็นการฝันเตือนสติให้ระมัดระวังการตัดสินใจ กับเรื่องที่เผชิญอยู่ ฝันว่าสวดมนต์ในโบสถ์ อาจหมายถึงคุณอาจจะได้เดินทางไปยังสถานที่ที่ไม่เคยไป มีโอกาสแสวงโชคจากการทำงานหรือการเสี่ยงโชคจากสถานที่นั้น หรือหากเคยทำเคราะห์กรรมไม่ดีกับใครไว้ กรรมนั้นกำลังจะตามมาถึงในช่วงเวลานี้ ฝันว่าสวดมนต์นะโม หรือฝันว่าสวดมนต์อิติปิโส ความกังวลใจในเรื่องที่วนเวียนอยู่ในความคิด กำลังจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดี ผู้ฝันมีความคาดหวังว่าจะมีคนมาช่วยแก้ไขปัญหา หรือปัญหานี้จะถูกแก้ได้เองเมื่อเวลาผ่านไป ฝันว่าสวดมนต์ผิดผิดถูกถูกหมายความว่าผู้ฝันมีความกังวล ไม่มั่นใจในตนเองเมื่อต้องเปลี่ยนแปลงเผชิญกับสิ่งแวดล้อมใหม่ๆ และต้องการหาที่พึ่งเพื่อให้มีผู้ช่วยเหลือ อย่างไรก็ตามไม่ว่าผลทำนายจะออกมาเป็นเช่นไร ผลจะดีหรือผลจะเป็นลบก็ไม่ควรเก็บเอามาคิดมาก ดูแค่เป็นแนวทางเพื่อป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดผลร้ายแรง ใช้ชีวิตอย่างมีสติ หมั่นทำบุญช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ผู้ทุกข์ยาก ไม่เอารัดเอาเปรียบหรือทำไม่ดีกับผู้อื่น ชีวิตคุณก็จะผ่านเรื่องร้ายๆไปได้ด้วยดีค่ะ ขอให้ทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้อย่าเจ็บอย่าจน จงมีความสุขสมหวังกับชีวิตทุกประการ ขอบคุณค่ะที่รับชมรับฟัง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยค่ะ